วิธีรีเซ็ต SoundPEATS TRUEAIR สอง นะคะ อย่างแรกเลยคือ ลบชื่อบลูทูธหูฟังนะคะออกก่อน นี่ค่ะ กด forget device แล้วก็ปิดบลูทูธที่มือถือเราไว้นะคะ จากนั้นค่ะ หยิบหูฟังทั้งสองข้างนะคะ ออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่ ให้ไฟที่หูฟังนะคะ ติดแดงค้างแบบนี้ จากนั้นก็กดที่หูฟังนะคะ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินะคะ ให้ไฟกระพริบสีขาวค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าไฟกระพริบสีขาวแล้วนะคะ ก็เป็นการรีเซ็ตสำเร็จแล้ว จากนั้นก็หยิบหูฟังนะคะ ออกมาทั้งสองข้าง รอให้ไฟกระพริบขาวแดงข้างเดียวนะคะ แล้วก็เปิดบลูทูธเพื่อค้นหาและเชื่อมต่อได้เลยค่ะ